คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าวต่อไปเริ่มโจทย์สมการละ โจทย์สมการนะครับ ปัจ ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นสี่เท่าของลูก ปัจจุบันนะเมื่อห้าปีที่แล้วพ่อมีอายุเป็นเก้าเท่าของลูก ในเวลานั้นในเวลานั้น <laughs> อ่านไม่จบ ขณะนี้ลูกมีอายุกี่ปี ขณะนี้ก็คือปัจจุบันนะ อ้าวนักเรียนก็ตีต่างเลย ตีต่างเลยนะครับ ลูกมีอายุ x ปี พ่อก็มีอายุ y ปี พ่อ พ่อ y นะลูก x ก็สรุปแล้วได้สมการแรกก็คือ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสมการที่หนึ่ง อ้าวมีสองตัวแปรต้องมีสองสมการ จึงจะแก้ระบบสมการแล้วได้คำตอบเดียว ถ้ามีสมการเดียวเนี่ยมันมีคำตอบมากมายใช่ไหม นะ อ้าวเมื่อห้าปีที่แล้วห้าปีที่แล้วก็ต้องทุกคน เอ่อทุกคนต้องลบห้าใช่ไหมทั้งทั้งพ่อและลูกเนาะ พ่อก็ลบห้า y ลบห้า แล้วเป็นเก้าเท่าก็ได้ เก้าเท่าของ x ลบห้า นี่ได้สมการหนึ่ง อ้าวนักเรียนจะจัดก่อนก็ได้เนาะแล้วค่อยแทน ใช้วิธีแทนค่าเลยเนี่ย อ้าวจัดใหม่ก็นำเก้าคูณเข้าไป ได้ y ลบห้าตอบเก้า x ลบเก้า ห้า สี่สิบห้า อ้าวนำค่า y แทนลงไปเลยเนี่ย แทนลงไปตรงนี้ ก็ได้ สี่ เอ็กซ์ ลบห้าเท่ากับ เก้า เอ็กซ์ ลบสี่สิบห้า จัดใหม่นำ สี่ เอ็กซ์ ลบทั้งสองข้าง ก็เลยเหลืออะไร เหลือ ห้า เอ็กซ์ สี่สิบห้า บวกทั้งสองข้าง ก็สี่สิบห้าลบห้าก็เหลือสี่สิบ สรุปแล้ว x ตอบอะไรครับ x ตอบแปด เพราะฉะนั้นคุณลูกมีอายุแปดปีนะ อ้าวต่อไปข้อสิบห้า สิบห้าเป็นโจทย์ประเภทจำนวน สิบห้าจำนวนนับจำนวนหนึ่ง เขียนเป็นเลขสองหลักมีสมบัติดังนี้ เลขสองหลักก็หลักหน่วยกับหลักสิบนะ อ้าวข้อกอ สามคูณกับเลขหลักสิบ เท่ากับผลบวกของหลักทั้งสอง ข้อขอถ้าสลับหลัก จะมีค่าน้อยกว่าสี่ คูณกับ สี่คูณกับนะ น้อยกว่าสี่คูณกับจำนวนเดิมอยู่ห้าสิบสี่ จงหาว่าจำนวนนับที่หาร จำนวนนับที่กำหนดข้างต้นลงตัว มีกี่จำนวน ไปใช้ความรู้มหนึ่งตอบโน่น เขาหลบไม่ให้นักเรียนแทนค่าไง ไม่ให้ใช้คำตอบมาแทนค่า ก็เลยไปถามคำความรู้มหนึ่ง จำนวนนับที่หาร ลงตัวมีกี่จำนวนก็คือตัวประกอบของจำนวนนั้นนะ เคยเรียนมาแล้วนะ อ้าวคิดให้ได้ก่อนว่าเลขสองหลักนั้นคืออะไร นักเรียนก็สมมุติขึ้นมาเลย เลขสองหลักนะ ก็ให้ ให้ หลัก หน่วย ให้หลักหน่วยคือ x หลักสิบ หลักสิบก็คือ y x กับ y เลย อ้าวเขาบอกว่าสามคูณเลขหลักสิบก็ สาม y ข้อกอนะ ข้อกอบอก สามคูณเลขหลักสิบเท่ากับผลบวกของ หลักทั้งสอง ก็เท่ากับ x บวก y นี่ได้แล้ว สมการแรกได้เรียบร้อย จัดใหม่เลยก็ได้เนาะ จัดใหม่เลยก็ย้ายไปก็ได้ x เท่ากับเท่าไหร่ สอง y ต่อไปข้อขอ ข้อขอเขาบอกถ้าสลับหลัก จะมีค่าน้อยกว่าสี่คูณกับจำนวนเดิม จำนวนเดิมจำนวนเดิมอ้าวคิดจำนวนเดิมก่อน มันไอ้พอสลับหลักปุ๊บมันมีค่าน้อยกว่าน้อยกว่าเราจะไปลบ เอาจำนวนเดิมตั้งแล้ว น้อยกว่าสี่คูณจำนวนเดิมก็ สี่คูณจำนวนเดิมจำนวนเดิมมีค่าเท่าไหร่แล้ว สี่ จำนวนเดิมก็หลักสิบคือ y หลักหน่วยคือ x ก็ สิบ y ใช่ไหมหลักสิบต้องมีค่าเท่ากับ สิบ y หลักหน่วยก็ตัวมันเลยคูณกันหนึ่งไม่ต้องเขียนแล้วนี่ นี่คือจำนวนเดิมใช่ไหมสี่คูณจำนวนเดิม แล้วมากกว่าเขาบอกสลับหลักแล้วน้อยกว่าก็แปลว่าไอ้หมอนี่มากกว่า สลับหลักทำไงสลับหลัก ก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยอ่ะก็มีค่าเท่าไหร่ครับ x เป็นหลักสิบไปก็ สิบ x แล้วบวกกับ y เป็นหลักหน่วยก็ตอบ y แล้วตอบห้าสิบสี่นี่เห็นไหม ใช้ความเข้าใจตรงนี้นิดเดียวนะ ค่าของเลขค่าของเลข ฐานสิบ อ้าวนักเรียนก็ จัดใหม่ก่อนก็ได้เนาะแล้วนำค่า x แทนเข้าไปเดี๋ยวก็ตอบได้ละ อ้าวจัดใหม่นำสี่คูณเข้าไปก็ได้สี่สิบ สี่สิบ y บวก สี่ x ลบหนึ่งคูณเข้าไปก็ได้ลบ สิบ x ลบ y ตอบห้าสิบสี่ อ้าวจัดการรวมเลยเหลือ สามสิบเก้า y สามสิบเก้า y ตรงนี้เหลืออะไรครับ ลบ หก x ตอบ ห้าสิบสี่ ลดตัวเลขได้บ้างไหมเนี่ย สามหารได้เนาะ สามหารได้ก็สามหนึ่งสาม สามสามเก้า สามสองหก สามหนึ่งสาม สามแปดยี่สี่ อ้าวเรียบร้อยนะ จัด x ในรูป y จัด x ในรูป y แล้วเนี่ยจัด x ในรูป y ก็นำค่า x มาแทนเลย เนี่ยนำค่า x มาแทนที่นี่เลยนะครับ แทนลงไปเลย ก็เหลือแต่ y แล้ว ได้ สิบสาม y ลบ สี่ y เท่ากับสิบแปด อ้าวเหลือเท่าไหร่ครับ เก้า y เท่ากับสิบแปด y ก็ตอบสอง y ตอบสองนะ y ตอบสอง x ตอบอะไรครับ x ตอบสี่ อ้าวเราสมมุติไว้ y คือหลักสิบ x คือหลักหน่วย y คือหลักสิบเนาะ x คือหลักหน่วยก็ คำตอบก็คืออะไร คำตอบก็คือยี่สิบสี่นั่นเอง y คือหลักสิบนะ อ้าวไปคิดต่อ เลขที่หารยี่สิบสี่ลงตัวเนี่ยมีเลขอะไรบ้างอ่ะ เออก็ไล่ไปเลย มีเลขอะไรครับ เลขหนึ่ง เลขสอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่เลย อ้าว หกเจ็ดแปดแปดจำนวนนะ ทั้งหมดมีแปดจำนวน เนี่ยนี่คือวิธีการออกข้อสอบไม่ให้นักเรียนนำคำตอบไปแทน ต้องคิดได้จริง สิบหก เรือลำหนึ่ง เดินทางสองเที่ยว เที่ยวแรกเดินทางทวนน้ำห้าชั่วโมง แล้วกลับใช้เวลาสองชั่วโมงถึงที่เดิม เที่ยวที่สองเดินทางตามน้ำสามชั่วโมง แล้วเดินทางกลับเจ็ดชั่วโมงยังเหลืออีกสองกิโลเมตรนั่น จึง จึงถึงต้นทาง ข้อใดเป็นอัตราของกระแสน้ำเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง กระแสน้ำ อ้าวอัตราเร็วนั่นเองนะ อัตราเร็วของกระแสน้ำเนี่ย นักเรียนก็สมมุติเลยให้อัตราเร็วเนี่ยตอบ x กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาเดินทางทวนน้ำกับตามน้ำอะ ทวนน้ำกับตามน้ำมันก็มีผลกระทบต่อกระแสใช่ไหม ถ้าตามน้ำกระแสก็ช่วยถ้าทวนน้ำกระแสก็ โอ้ลบออกเลยละใช่ไหม ก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งคืออะไรที่จะมาเกี่ยวข้อง ก็คือพายเรือในน้ำที่ไม่มีกระแส เขาเรียกพายเรือในน้ำนิ่ง หรือวิ่งเรือในน้ำนิ่งนะ นะครับอ้าว นักเรียนก็ให้ ให้อัตรา ให้อัตราเร็ว ในนอนอก็แล้วกันน้ำนิ่งนะ น้ำนิ่งเนี่ยเป็น y กิโลเมตร ต่อชั่วโมง อ้าวคราวนี้ เที่ยวแรกเขาเดินทางทวนน้ำ เดินทางทวนน้ำเนี่ยได้กี่กิโล ช่วยคิดดิ เดินทางทวนน้ำก็ต้อง พายเรือในน้ำนิ่งชนะกระแสใช่ไหม มันถึงจะวิ่งไปได้อะ เนาะ เรือต้องวิ่งชนะกระแสนะกระแสมัน มันทวนน้ำอะนะ ก็ได้อัตราเร็วทวนน้ำก็คือ y ลบ x y ตั้งลบ x นะครับ y ตั้งลบ x แล้วเขาวิ่งไปห้าชั่วโมงก็ห้าคูณเลย เนี่ยห้าคูณ วิ่งไปห้าชั่วโมงก็ได้ระยะทางแค่นี้ เสร็จแล้วตอนกลับตอนกลับก็ถึงที่เดิมถึงที่เดิมก็แปลว่า ได้ระยะทางเท่ากันตอนกลับก็ต้องเป็นอะไรอะขาไปทวนอะ ขากลับก็ต้องตามขากลับตามตามใช้เวลาแค่สองชั่วโมงก็สองคูณ นะน้ำนิ่งบวกกับกระแสเลยเนี่ยช่วยกันไง ช่วยกันวิ่งก็เลยถึงไวขึ้นเห็นไหม ช่วยกันวิ่งเลยถึงไวนี่นี่ไม่ช่วยกันนะก็เลยใช้เวลานาน เสร็จแล้วระยะทางมันจะเท่ากัน นี่นี่คือระยะทางไปกับกลับเท่ากันอ้าวได้สมการแล้ว นำห้าคูณเข้าไปได้ ห้า y ลบ ห้า x เท่ากับ สอง y บวก สอง x อ้าวจัดใหม่เลยครับนำ x มาข้างนี้ได้เจ็ด ได้ เจ็ด x นะ นำ สอง y มาข้างนี้ได้ สาม y เก็บไว้ก่อนเนาะ ต่อไป ไปดู เที่ยวที่สองบ้าง เที่ยวที่สองเดินทางตามน้ำสามชั่วโมง เสร็จแล้วเดินทางกลับเจ็ดชั่วโมงยังเหลืออีกสองกิโลเนี่ย อ้าวคิดยังไง สมการที่สองคิดยังไงครับ ไปตอนไปตามน้ำสามชั่วโมงก็สามคูณด้วยตามน้ำก็ y บวก x y บวก x เท่ากับตอนทวน ขากลับนี่เจ็ดชั่วโมงคูณกับ y ลบ x ทวนน้ำเนี่ย y ลบ x น้ำนิ่งต้องชนะกระแสนะ มันถึงจะวิ่งได้ แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกสองถึงจะเท่ากันเห็นไหมก็บวกเข้าไปอีกสอง แค่นี้แหละเสร็จแล้ว อ้าวนักเรียนก็ คูณเข้าไปเลย คูณเข้าไปก็ได้ สาม y บวก สาม x เท่ากับ เจ็ด y ลบ เจ็ด x แล้วก็บวกเลขสอง จัดใหม่เลย จัดใหม่มาข้างไหนดีเนี่ย อ้าว x มาข้างนี้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย สิบ x เจ็ด y มาข้างนี้ก็ได้ ลบ สี่ y เท่ากับสอง อ้าวนักเรียนก็ จัด y ในรูป x แล้วก็มาแทน จัด y ในรูป x เลยเนี่ยจัด y ในรูป x แล้วก็นำค่า y มาแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ y เท่ากับ เจ็ดส่วนสาม x นำค่า y แทนลงไปเลยครับ สิบ x ลบ สี่คูณเลยสี่คูณสี่ เจ็ดก็ ยี่สิบแปดส่วนสาม x ตอบเลขสอง อ้าวแก้สมการที่หาค่า x ก็ ทำส่วนให้เป็นหนึ่งดีกว่าเนาะ จะได้บวกลบง่ายก็สามคูณเลย สามสิบ x ลบยี่สิบแปด x สาม สองก็ได้หก เหลืออะไรครับ เหลือ สอง x ตอบหก x ก็เลยตอบ ตอบสาม x ตอบสามคราวนี้ เราต้องการอัตราของกระแสก็จบเลยเนาะ ได้ค่า x ไม่ต้องคิดค่า y แล้วโจทย์ไม่ได้ถาม ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง น้ำเชื่อมสองชนิด มีน้ำตาลอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ต้องนำน้ำเชื่อมชนิดแรกมากี่ลิตรนี่ เมื่อรวมกับน้ำเชื่อมชนิดที่สองแล้วจะได้น้ำเชื่อมสี่สิบลิตร และมีน้ำตาลอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดนักเรียนก็สมมุติเลย น้ำเชื่อมชนิดแรกเนี่ย นำมา x ลิตร x ลิตร ชนิดที่สองก็นำมา y ลิตร y ลิตรนะ ชนิดที่สอง สรุปแล้วได้สมการแรกคือ x บวก y ตอบสี่สิบเนี่ยเขาต้องการ ผสมกันแล้วให้ได้สี่สิบลิตร สมการที่หนึ่งเสร็จแล้ว ได้สี่สิบลิตรแล้ว ต่อไป ให้นำมาผสมกัน กลายเป็นน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ชนิดแรก สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า สี่ต่อร้อย สี่ต่อร้อยเอามา x ลิตรเนี่ย x ลิตร นี่คือรู้เลยว่าจำนวนน้ำตาลเท่าไหร่ บวกกับ ชนิดที่สอง แปดเปอร์เซ็นต์ ก็แปดต่อร้อย นำมา y ลิตร เสร็จเรียบร้อยกลายเป็นน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าต่อร้อย ห้าต่อร้อยมี น้ำเชื่อมทั้งหมดสี่สิบก็คูณสี่สิบ เนี่ยเท่านี้แหละ ได้สมการสองสมการเป็นที่เรียบร้อย นักเรียนก็ ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นทำไงครับ เออร้อยคูณซะก่อน ร้อยคูณซะก่อน ก็จะได้ สี่เอ็กซ์ บวก แปดวาย เท่ากับห้าคูณกับสี่สิบ เลขสี่เยอะจังเลยเนาะ เลขสี่เยอะก็นำเลขสี่หารทั้งสองข้าง ก็เลยได้ x บวก สองวาย เท่ากับ ได้สิบก็เป็นห้าสิบ ไอเนี่ยสมการที่หนึ่งตรงนี้สมการที่สองแล้วนี่ ก็จัดการแก้ระบบสมการหาค่า x โจทย์ถามน้ำเชื่อมชนิดแรกเนี่ยชนิดแรกกี่ลิตรนะค่า x นั่นเอง อ้าวจะหาค่า x นักเรียนก็ทำ y ให้หมดไปสิ จัดการทำ y ให้หมดไปก็นำสองคูณสมการแรกใช่ไหม เลยได้ สองเอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับแปดสิบ เสร็จแล้วก็จับลบกันเนี่ย สองเอ็กซ์ ลบ หนึ่งเอ็กซ์ ก็เหลือ หนึ่งเอ็กซ์ แปดสิบ ลบ ห้าสิบ ก็เหลือ สามสิบ สรุปตอบได้แล้วต้องนำชนิดแรกมา สามสิบ ลิตร สิบแปด เป็นข้อ
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร